ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์เข้ารอบ เก็บตกประเด็นร้อนหลังเกมลิเวอร์พูลบุกเจ๊าฟูแลมหนึ่งต่อหนึ่งศึกคาราบาวคัพรอบสี่ทีมสุดท้าย หนึ่ง หงส์แดงเหนื่อยท้ายเกม เกมนี้ต้องบอกเลยว่ามาลุ้นสนุกในช่วง สิบห้า นาทีสุดท้าย จากการที่ทีมเยือนบุกมานำเร็วทำให้เกมเล่นได้สบายๆ จากผลต่างประตูรวมที่นำอยู่ถึงสองลูก แต่เมื่อประตูที่สองไม่มาเสียที นั่นทำให้ฟูแลมเองก็ยังมีลุ้นอยู่เสมอแถมยังมาตีเสมอได้สำเร็จในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด เท่านั้น และ สิบสาม นาทีที่เหลือหงส์แดงเล่นแบบไม่มีส่ง เตะทิ้งเตะขว้าง แถมยังโดนเจ้าบ้านบุกอัดเข้าใส่แทบจะฝ่ายเดียว โชคดีที่สุดท้ายทีมของมาโกซินวาไม่เฉียบคมพอ ทำให้จบด้วยชัยชนะของลิเวอร์พูล แบบเสียวๆในที่สุด สอง ฟูแลมทรงดีลิเวอร์พูลยิงนกตกปลานัดนี้ช่วงแรกเป็นทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่าชัดเจนกับการครองเกมแทบจะฝ่ายเดียว แถมยังสร้างโอกาสสวยๆได้หลายครั้ง แต่สุดท้ายพวกเขากลับยิงนกตกปลา โดยเฉพาะสามประสานแดนหน้าที่วันนี้หาโอกาสจบได้เพียบแน่นอนกับดาร์วิน นูนเญซ ที่วันนี้ฟอร์มดีในการสร้างสรรค์เกม แต่ก็คืนฟอร์มเดิมเช่นกันกับการยิงทิ้งยิงขว้างไม่เฉียบคม ขณะที่ฟูแลมเองก็ยังคงเคี่ยวลากดิน ไม่ต่างกับเกมแรกที่ไล่บทไล่บี้ พยายามเซตเกมแม้จะเป็นรองแต่ก็สู้ไม่ถอย และเกือบจะได้ลุ้นไปถึงช่วงต่อเวลา ซึ่งก็พลาดไปนิดเดียวเท่านั้น สาม ปาลินญ่าแบกกลางฟูแลม หนึ่งในนักเตะที่ฟอร์มโดดเด่นในวันนี้คงหนีไม่พ้นชูเอา ปาลินญ่ากองกลางชาวโปรตุเกสที่วันนี้ยังคงฟอร์มเก่งกับการไล่ตัดเกม รวมถึงคอยเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกได้ ซึ่งเขาแทบจะเป็นคนเดียวของแผงกลางฟูแลมที่ฟอร์มดุดันเทียบเคียงกับแผงกลางของลิเวอร์พูลด้วยวิธีการเล่นเน้นลูกหนักเข้าปะทะแถมยังมีความแข็งแกร่ง เบียดถึงลูกถึงคน และเข้าสไลด์ได้อย่างแม่นยำ เห็นแบบนี้แล้วหากหงส์แดงยังมองหากองกลางคนใหม่ บางทีเขาคนนี้อาจจะเป็นคำตอบก็เป็นได้ สี่ รอบชิงชนะเลิศ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าคู่แข่งในรอบชิงชนะเลิศของลิเวอร์พูลปีนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เชลซีของมาริโซ โปเชตติโนที่เพิ่งจะถล่มมิดเดิลสโบรแถมปัจจุบันดูเหมือนจะเริ่มจับจุดอะไรบางอย่างได้ จนฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องและแน่นอนรอบชิงชนะเลิศจะจัดขึ้นที่เวมบลีย์ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาบ้านเรา รอดไม่รอดใครจะอยู่หรือไป รอชมได้เลย เฟอร์กิล ฟาน ไดค์กองหลังลิเวอร์พูลมีความสุขในการผ่านไปเล่นรอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพหลังจากสยบฟูแล่มได้สำเร็จ หลังจบเกมแนวรับเนเธอร์แลนด์กล่าวผ่านสกายสปอร์ตว่ามีความสุขกับการเข้ารอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพและยังกล่าวชมสองแนวรับรุ่นน้องในทีม พวกเราต้องการทำให้แน่ใจว่าพวกเราได้ทำในสิ่งที่ถูกต้องฟูแล่มลงเล่นในบ้านพร้อมบรรยากาศที่ดี พวกเราต้องพร้อมสู้พวกเราเริ่มต้นเกมได้ดีมากๆและทำประตูที่ดีพวกเราพบเส้นทางและเดินทางสู่เวมบลีย์ ผมภูมิใจกับเด็กๆเหล่านี้คอนเนอร์แบดลีย์กับจาเรลคอนซามันเป็นแค่จุดเริ่มต้นของพวกเขาเท่านั้นการผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศพร้อมผลงานแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆ ฟาเรลคิลลิงรายงานสถิติหลุยส์ ดิอาซปะทะฟูแลม เก้าสิบ นาทีบวกในสนามสัมผัสบอล หกสิบสี่ ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ สามสิบแปดต่อ สี่สิบห้า ครั้งความแม่นยำในการผ่านบอล แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษคู่แข่ง หก ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ สามต่อ สาม ครั้งมากที่สุดในสนามชนะการดวลกลางอากาศ สี่ต่อ แปด ครั้งชนะการดวลบนพื้นดิน หกต่อ สิบ ครั้งผ่านบอลสำคัญ สาม ครั้งเคลียร์บอล หนึ่ง ครั้งสกัดบอล หนึ่ง ครั้งโอกาสยิง สาม ครั้ง หนึ่ง ประตู เกมนี้เป็นผู้เล่นลิเวอร์พูลที่สร้างปัญหาให้แก่แนวรับของฟูแล่มได้มากที่สุดแล้วแม้ว่าดาร์วิน นูนเญซจะช่วยได้ดีในการกดดันแนวรับด้วยแต่เมื่อบอลอยู่ที่เท้าดิอาซผู้เล่นฟูแล่มไม่กรูเข้ามาช่วยกันก็จะพยายามขยับถอยหลังกันไปหมด เกมนี้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นแต่เชื่อว่าดิอาซทำได้ดีมากกว่านี้มากและนี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีที่ได้เห็นเขาเล่นดีขึ้นเรื่อยๆแม้ว่าจะยังไปแตะระดับในตอนแรกไม่ได้แต่ก็ดีขึ้นมากกว่าในช่วงแรกที่กลับมาเลยทีเดียว ถ้าไม่บาดเจ็บอีกแล้วน่าจะมีโอกาสเล่นดีมากขึ้นสังเกตได้เลยว่าเขาคือผู้เล่นในตำแหน่งแนวรุกที่เจอร์เก้น คล็อปป์นั้นให้ความไว้วางใจมากที่สุดรองจากโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เลยเพราะฉะนั้นจะเล่นดีมากยิ่งขึ้นกว่านี้อย่างแน่นอน สคอก้าไรฟ์รายงานสถิติจาเรลคอนซาปะทะฟูแลม เก้าสิบ นาทีบวกในสนามสัมผัสบอล เจ็ดสิบเจ็ด ครั้งผ่านบอลสำเร็จ ห้าสิบต่อ หกสิบเอ็ด ครั้งส่งบอลแม่นยำ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ผ่านบอลเข้าเขตโทษคู่แข่ง แปด ครั้งเคลียร์บอล เจ็ด ครั้งเก็บบอลจังหวะสองหรือตัดบอลได้ เจ็ด ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่งสำเร็จ หนึ่งต่อ หนึ่ง ครั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สกัด หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง แอสซิสต์ จนถึงตอนนี้คอนซาทำไปแล้ว สาม แอสซิสต์ใน อี เอฟ แอล คัพฤดูกาลนี้เกมกับเลสเตอร์เกมกับเวสต์แฮมเกมกับฟูแล่มและนั่นทำให้เขาครองสถิติโดยไม่มีผู้เล่นคนไหนที่แอสซิสต์ได้มากไปกว่าเขาในทัวร์นาเมนต์การแข่งขันนี้ แข็งแกร่งดุดันฉลาดคล่องตัวอ่านจังหวะดีเคลื่อนที่ฉลาดมากยิงลูกกลางอากาศไว้ใจได้เสมอไม่น่าเชื่อว่าจะพูดแบบนี้อีกครั้งนี่เขาอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับเนี่ย พัฒนาต่อไป เชื่อว่าคอนซาจะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในกองหลังคนสำคัญของทีมได้แน่ๆในอนาคตข้างหน้านี้เผลอๆเจอร์เก้น คล็อปป์อาจจะไม่ต้องมองหากองหลังราคาแพงๆเข้าสู่ทีมของเขาแล้วก็ได้ และไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจอร์เก้น คล็อปป์ถึงยังไม่ซื้อกองหลังเพิ่มจนถึงตอนนี้แม้ว่าเจลมาติบจะพักทั้งฤดูกาลไปแล้วและไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเปปินลินเดอร์ถึงตื่นเต้นมากๆกับเด็กคนนี้ในช่วงปรีซีซั่น จะได้หายไวคล็อปลั่นทำเพื่อทุกฝ่ายหลังพาซาลาห์กลับมารักษากับสโมสร เจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลยืนยันว่าพวกตนทำเพื่อผลดีต่อทุกฝ่ายกับการที่เอาโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กลับมารักษากับสโมสร ซาลาห์เพิ่งได้รับบาดเจ็บบริเวณเอ็นหลังหัวเข่าจากการเล่นให้อียิปต์ในเกมแอฟริกาเนชั่นคัพรอบแบ่งกลุ่มนัดที่เสมอกับกาหน้าซึ่งมันทำให้หลายคนกลัวว่าเขาจะต้องพักรักษาตัวเป็นเวลานานจนจะทำให้อดเล่นในบ้านเกิดรวมถึงกับต้นสังกัดหลายนัด ทางนี้ไม่นานหลังจากที่ซาลาห์ได้รับบาดเจ็บมันก็มีการเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลตัดสินใจที่จะให้เขารีบเดินทางกลับไปที่ย่านเมอร์ซีไซด์เพื่อรับการรักษากับสโมสรซึ่งมันทำให้เกิดการโต้เถียงกันในระดับหนึ่งว่ามันเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือไม่ คล็อปเผยว่าอียิปต์กับลิเวอร์พูลต่างก็ต้องการสิ่งเดียวกันนั่นคือการทำให้โมซาลาห์ฟิตให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าเขายังอยู่ในแอฟริกาต่อไปแต่ไม่สามารถให้การรักษาที่เหมาะสมกับเขาได้แล้วนะมันก็จะถือว่าทำให้ทุกอย่างล่าช้าตามไปด้วย ที่เราเอาเข้ามาที่นี่มันไม่ใช่ว่าเราพรากตัวเขามาจากอียิปต์แต่มันเป็นการทำเพื่อที่จะมอบการรักษาที่ดีที่สุดให้กับเขาก็เท่านั้นทุกอย่างมันมีการเห็นพ้องต้องกันถ้าเกิดซาลาห์ฟิตเต็มที่แล้วพวกอียิปต์ไปถึงนัดชิงชนะเลิศได้แล้วแล้วก็เขาก็จะไปลงเล่นนัดนั้นแน่ๆ มาโกซินวาผู้จัดการทีมฟูแล่มแสดงความพึงพอใจกับทัศนคติของลูกทีมแม้ท้ายที่สุดจะพลาดเข้ารอบชิงชนะเลิศ พวกเราต้องภูมิใจกับแนวทางการเล่นของตนเองในรายการนี้พวกเรารู้ถึงคุณภาพคู่แข่งที่พบเจอมาซินวาเผยกับสกายสปอร์ต โดยรวมแล้วไม่ใช่ผลงานในรังที่ดีที่สุดของพวกเราบางทีอารมณ์ร่วมของเกมและหลังจากเสียประตูต้นเกมทำให้เป็นเรื่องยากกว่าเดิมโดยรวมแล้วผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลเล่นได้ดีกว่าเราแต่ความเอาใจใส่ต่อหน้าที่และทัศนคติของนักเตะแสดงออกมาให้เห็นตลอด พวกเราพยายามไปจนหยดสุดท้ายหลังจากทำประตูได้มันกลายมาเป็นเกมและอารมณ์ที่เหมาะสม พวกเรายิงชนเสาแต่โชคไม่ดีที่ทำประตูอีกลูกไม่ได้และลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ พวกเราไม่มีความเด็ดขาดแม้แต่ตอนออกไปเยือนคุณต้องไม่มีความปราณีในเกมลักษณะเช่นนี้และการดวลกับทีมเหล่านี้ พวกเรากำลังพัฒนาอยู่เสมอฤดูกาลที่แล้วการผจญภัยในคาราบาวคัพไม่ดีเท่าไหร่พวกเราต้องเติบโตและทำความคุ้นเคยกับช่วงเวลาแบบนี้ รายงานสถิติวาตารุเอนโดปะทะอินโดนีเซีย เก้าสิบ นาทีบวกในสนาม ผ่านบอลสำเร็จ หกสิบเก้าต่อเจ็ดสิบหก ครั้ง ความแม่นยำในการส่งบอล เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เก็บบอลจังหวะสองหรือตัดบอลได้ สิบเอ็ด ครั้ง ชนะการดวลกลางอากาศ สามต่อหก ครั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีอะไรหวือหวานอกจากผลงานอันแข็งแกร่งของเอนโดในเกมนี้ เขาป้องกันได้ดีจริงๆ และกลายเป็นนักเตะคนสำคัญที่พาทีมชาติญี่ปุ่น เก็บ สาม แต้มได้ในเกมนี้ และพาทีมผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายต่อไป และด้วยผลการแข่งขันของกลุ่ม ดี ทีมชาติญี่ปุ่นชนะทีมชาติอินโดนีเซีย สามต่อหนึ่ง ทีมชาติอิรักชนะทีมชาติเวียดนาม สามต่อสอง นั้นก็มีผลส่งทีมชาติไทยเข้ารอบน็อกเอาท์ สิบหก ทีมสุดท้ายไปในที่สุดด้วยนะครับ นิวโจนจโกรายงานว่าการกลับมาฝึกซ้อมเต็มเซสชั่นกับเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลของเตียโก้อาคันตาราอาจเกิดขึ้นได้ในเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนถึงกลางเดือน แต่จะมีความเสี่ยงหากกลับมาลงสนามในทันที หรือออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอะไรแบบนี้ เนื่องจากลิเวอร์พูลไม่ต้องการที่จะเสี่ยงใช้งานเขาหนักเกินไป เพราะเขาใช้เวลามาอย่างยาวนานในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บหลังจากการผ่าตัดที่สะโพก แต่แน่นอนว่าเราอาจจะเห็นเตียโก้นั้นลงเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลก่อนจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน แต่ยากที่จะเห็นเขาลงเป็นตัวจริงให้กับทีมอีกต่อไปแล้ว แน่นอนว่าเราน่าจะได้เห็นเตียโก้วาดลวดลายในสีเสื้อชุดใหญ่ในฤดูกาลนี้ ก่อนที่เขาจะออกจากทีมหลังจากสิ้นสุดสัญญาในซัมเมอร์แน่ๆนะครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ